ชุดบทสวดเพื่อล้างคุณใสมนดดำป้องกันคุณใสกลับเข้าตัวและป้องกันลมแพลมพัดอระหังสัมมาสัมพุทโธภะควาพุทธังภะควานตังอภิวาเทมิ สวากาโตภะคะวตาธมโมธัมมังนามามิสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกาสังคโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเต วิสุงวิสุงราคณนธายติสระเนสะหะปัญจะศีลานิยาจามะทุติยมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณนธายติสระเนสะหะปัญจะศีลานิยาจามะตะติยมปิมัยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรเนนะสหะปัญจะศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะพุทังสะนังขจฉามิดัมมังสะนังขจฉามิ สังคังสระนังขจามิทุติยามปิพุดังสระนังขจามิทุติยามปิดัมังสระนังขจามิทุติยามปิสังคังสระนังขจามิตะ ติยามปิพุดังสะนังคาชามิตติยามปิดมังสะนังคาชามิตติยามปิสังขังสะนังคาชามิปานาติปาตา เวระมะเนียสิกขาปะดังสะมาทิยามิอะดนนาดานาเวรมะเนียสิกขาปดังสะมาทิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมะเนียสิกขาปดังสะมาทิยามิ มุสาวาทาเวระมะเนียสิกขาปดังสมาทิยามิสุราเมระยะมัชฌะปมาดาานาเวระมะเนียสิกขาปดังสมาทิยามิอิมานิ ปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามสาิสาธุสาธุ สนะโมตัสสะพะคขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโต อระหะโตสัมมาสัมพุทธาอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิเตอิเอเตปิโสวิเสเสอิ เอเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโซอิอิโซตังพุทธเปติเอกเอติเปโซวิเศเสอิเอกเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธเปติอิอิเตเปโสว,วิเสเสออิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอ เอกโซตังพุทธปปติอิเอิตเปโซวิเสเสอิอิเเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโซอิอิโตังพุทธปปติอิ อิติ ų, ปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธเปติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโซอิอิโซตังพุทธเปติอิอิติเปโซวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิ เมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธเปตติอสิสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะ นกั้นโมกลางพุทธขวางไว้ทามามิได้ยะหวนกลับพระอัตหังจุดติปัดพุทธทางปกธรรมมังปิดสังคังมิดนะอปัสสะนะโมปัตวะพุทธะปัสสะพุทธัง พระอัระหังกันหะธรรมังพระอัระหังกันหะสังขังพระอัระหังกันหะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นนะักกั้นโมกางพุทธขวางไว้ทามามิได้ยะหวนกลับ พระอัรหังจุติปัดพุทธังปกธรรมมังปิดสังคังมิตรนะอัปัสสะนะโมปัตวะพุทธะปัสสะพุทธังพระอัรหังกันหะธรรมังพระอัรหังกันหะ สังคังพระอัะระหังกันหักสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นนะกันโมกลางพุทธขวางไว้ทามามิได้ยะหวนกลับพระอัะระหังจุดติปัดพุทธทางปกทำมังปิด สังฆมิตรนะอปัสสะนะโมปัตสะพุทธปัสสะพุทธังพระอระหังกันหะธัมมังพระอรหังกันหะสังฆังพระอระหังกันหะสำมาทังไหน สัมไปทางนั้นสาธุสาธุสาธุานะโมตัสสะพะคะววโตาอาระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะ พักวโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพักวโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธสะชะยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหะนางจตุสจาสพัง ระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกระราทะโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตามัยหังมัทธเกแต่มุนิสราศีเสปติทิตโตมัยหังพุทธโทธรรมโมทะวิโลจะเนสังโคปติทิโตมัยหัง อุเรสัพะคุนากะโรหะทะเยเมอนุรุธโทสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติภาคสมิงโมคะลาโนจะวามะเกทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทะราหุโลกัสัปโวจะมหานามโม อุภาสุงวามะโสตะเกเกสันแตปิติภาคัสะมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสิโนเิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคะโวกุมาระกะสะโปเทโรมะเฮสีจิตตะวาะโกโสไมหังวะทะเนนิจัง ปาิทาสิคุนากะโรปุญโนอังคุลิปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมณลาเตติละกามะมะเซส,สาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทรา ชิตตะวันโตชิโนราซาชะลันตาศีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตาระตะนางปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทชักคังปัชชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันทะโมระปริตตันจะ อาตานาติยสุตกังอากาเซชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินา,นานานาวระสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตตปตาทิสันชาตาพาหิรัตยตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุ อนันตะชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมคุธ,ธะปัญชะเรชินะปัญชระมัชิมหิวิหะรันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขุตโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคาณุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธธรรมานุภาวะปาลิโตจตรามิชิณะปัญชเร ปิสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะพะกะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะกะวะโต อระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธสะข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานเพื่อขอขมานกรรม และอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายหากกรรมใดที่ข้าพระเจ้าได้เคยล่วงละเมิดแก่ท่านผู้ใดในชาติใดๆก็ตามข้าพระเจ้าขอขมานกรรมและอโหสิกรรม อรรขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพระเจ้าด้วยขอโปรดยาได้จองเวรจองกรรมแก่ข้าพระเจ้าเลยและหากกรรมใดที่ผู้ใดก็ตามกระทำแก่ข้าพระเจ้าในชาติใดๆก็ตามข้าพระเจ้า ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิน้นขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจกได้ไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อกันด้วยเธดสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตะสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตะสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะข้าพระเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจบุญบาร,รมีที่ข้าพเจ้าได้เคยปฏิบัตดิดีปฏิบัติชอบมาแล้วทุกชาติพบขออำนาจกุศลเหล่านั้นจงสำเร็จแด่ตัวของข้าพเจ้าคุณแม่อารมณ์เทพรัก ดวงวิญญาณของคุณพ่อแจกเทพรักดวงวิญญาณของบรรพบรุษทั้งหลายของข้าพเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าของกายสังขารน,นี้หลวงพ่อโตหลวงปูท่ทวดหลวงปู่มั่นพ่อท่านคล้าย หลวงปู่ดูพ่อปู่รือสีชีวกพ่อปู่รือสีทั้งร้อยแปดพ่อปู่พญารีสัตโทกับทั้งบริวารทั้งหลายสเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรหลวงปู่สุขวัดมะามเท่าหลวงพ่อจันหลวงพ่อพุทธธาตุพระแม่กวนอิมพระพรหมพระพิคเนศท่านเทพกวนอูเทพเทวดาผู้รักษาร่างกายของข้าพระเจ้า เทพเทวดาทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินและ14ชั้นบาดาลอินพรมยมยักษ์คนทันนาคาครุฑพระเปริงพระพายพระพิรุณพระอรหันต์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระเจ้าแผ่นดินทั้งหลายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระยายยมตราชนายนิริยบานทั้งเทา้าจัตุโลกบาลสิริครุฑอมมาชั้นจัตุมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงที่สุดพรมมาเบื้องตาำขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลก โดยรอบสุดขอบจักรวาลอนันตะจักรวาลบรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายบรรดาสัพพสัตทั้งหลายบรรดาผีป่าผีเปรตสัมภเวสีทั้งหลายบรรดาเจ้าที่เจ้าทางผู้พิทักษ์ทรัพย์ทั้งหลาย ขอทุกท่านที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นโปรดจงรับเอาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่ให้ไปณนะบัดนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าจะแผ่ไปทั้ง360ทิศให้ถึงโดยรอบสุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาลสาธุสาธุสาธุ เมื่อท่านทั้งหลายได้รับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่ให้ไปนี้แล้วขอโปรดจงมีความปิติยินดีมีความสุขได้จุดติในภพภูมิที่สูงขึ้นได้บรรลุอรหันตธรรมในทิศเบื้องหน้าในชาติภพที่สมควรต่อไปด้วยเธอ สาธุสาธุสาธุอระหังสัมมาสัมพุทธโธภะวาพุทธังภะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะวาตาธรรมโม ธรรมนัมสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังขังนามามิสาธุสาธุสาธ,สาธุขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญบทสวดชุดนี้เพื่อล้างคุณใสมนดำป้องกันคุณใสกลับเข้าสู่ตัวจนกว่าท่านจะได้พบกับปาฏิหาริย์ดังที่ท่านรอคอยขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้สาธุ सातु सातु